Ladies and gentlemen, this is the main event
ครับคู่เอกครับคู่เอกของวันนี้
of Fight Fight one twenty-nine.
เอกวัน ลุมพินีหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
Muay Thai, contested at one hundred sixty-five pounds.
ร้อยหกสิบห้าปอนด์ครับ
Introducing first, fighting out of the blue, training M F C Lethwei Fight with a fight record of forty-five wins and two losses, ninety-six percent win rate. Representing Myanmar!
มาครับ ชุนมินอองครับ
And introducing the opponent, fighting out of the red, training Fairtex Training Center with a fight record of one hundred three wins and fifteen losses,
ชนะร้อย สาม
eighty-seven percent win rate. Representing
จากไทยแลนด์ครับ เต็งหนึ่งแฟร์เท็กซ์ครับ ครับยกแรกครับ เมินแล้ว ยังไม่ออกอะไรกันครับ ผ่านไป จะสิบวิแล้วครับยังไม่ออกอะไรกันเลยนะครับตอนนี้อองเดินมาต่อยซ้ายเตะซ้าย เตะหนึ่งเตะล่าง นะครับอ่าเป็นมินอองเตะซ้ายไม่ถึง นะครับ โดนทีประจับหรือเปล่า นะครับถีบยันไว้ครับเต็งหนึ่ง เต็งนองก็จะเวียงซ้ายครับถีบไว้ครับเต็งหนึ่ง จับกางเกงครับเอาครับ ขวาซ้ายเต็งหนึ่งหัวแข้งซ้าย เต็งหนึ่งหัวแข้งซ้าย แข้งซ้ายทีหนึ่ง นะครับแม่เวียงหมัดซ้ายครับระวังหมัดซ้ายตุนมินอง ซ้ายเหมือนกันตุนมินองเคลียร์ล่าง เอ้า แม่ล้มไปครับ ยังไม่ยังยังไม่นับครับ เอาละครับเต็งหนึ่งวนไปเวียงซ้ายเต็งหนึ่งศอกซ้ายตุนมินองบวกครับ เอาครับรวบเอวแล้วครับตุนมินอง โอ้ยเต็งหนึ่งต่อยซ้ายเอาโดนมาซ้าย โอ้มาซ้ายบวกกัน บวกกัน บวกโอ้ยศอกซ้ายตอนมินอองเลือดออกนะครับ บวกซ้ายครับแหม ได้เลือดแล้วครับยกแรกก็ได้เลือดแล้วตอนมินอองมีแผล เอาละครับแตกครับ แตกครับ การไล่เต็งหนึ่งเข้าไปมุมกลางครับตอนมินอองหัวแตกนะครับหน้าผาก ยังได้อยู่ครับแพทย์สนามพยักหน้า พยักหน้าได้อยู่ครับ จ้องกันอยู่ครับยังจ้องกันอยู่ ยังไม่มีใครออกก่อน เสียงเชียร์ในสนามครับเอาเงินอองกับเต็งหนึ่งครับ ยังไม่ออกอาวุธกันแทงไปคนละทีเหวี่ยงมากครับแทงหนึ่งสองแล้วเข่าครับโอ้โห หนึ่งรอบวกครับมาโอ้ยโดนโดนเหมือนกันครับแม่เอาโดนจิ้วจิ้มตาครับ ตัวมินอองบอกว่านิ้วจิ้มตา ยังเอาครับสู้ต่อครับ ไอ้หนึ่งต่อยท้อง เตะ เอาแต่หนึ่งโดนเหมือนกันครับเอาย่อไปเหมือนกันเอาอะไรกระเด็นไปเมื่อกี้เอาแลกกันครับโอ้โห รับกันไปครับ ตัวมินอองใหญ่กว่าครับสูงกว่า แล้วสิบแปดวินาทียกแรก สิบวิครับเอาแข้งซ้ายเต็งหนึ่ง เตะหลุดครับโอ้เลือดออกเลือดไหลออกมาเยอะเลยตะมินอง ยกสองครับ ตะมินองได้เลือดไปแล้วครับยกแรก ตะมินองขยับเข้าหาเต็งหนึ่งถอยเล็กน้อย เดินเข้ามาแข้งซ้ายเอ้า เงินจับขาได้ศอกซ้ายไป ไอ้ อ้าว ลูกกี้ครับปั๊มแยกออกมา หนักทั้งคู่ครับหนักๆทั้งคู่ มันองเขี่ยขวาไว้แข้งซ้ายเอาโดนโอ้ยอะไรกระเด็นมาครับต่อยลำตัวครับเอาเอาตามินองโดนตามินองโดนครับ เอาลวกกันโอ้ยโดนทั้งคู่ครับแหม เต็งหนึ่งก็โดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่โดน แต่เมื่อกี้มีอาการนะตามินอง เอาต่อยซ้ายต่อยขวา เอารวบเอวแล้วครับแม่ตามินอง เลือดกระจายเต็มพื้นเวทีเลย ช่วงพักช่วงพัก น้องเตะไม่โดน เลือดตัวเป็นอองกันเลอะเต็มไหล่เต็งหนึ่งเอ้าเต็งหนึ่งแม่ไปเข้าไปไม่กาด เตะซ้ายไม่ถึงเอาเอาเต็งหนึ่งโดนครับเต็งหนึ่งโดนเหมือนกันท่านผู้ชมครับสู้ครับตีเข่ารัดไว้ โอ้เต็งหนึ่งก็โดนเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังทนได้ โอ้ยเหวี่ยงไม่โดนครับ แม่ตัวเป็นอ่องชก ไม่โดนนะครับเต็งหนึ่งดึงหลบไปได้ ได้เลือดกันทั้งคู่แล้วหรือเปล่า น้องครับยกการเดินเข้าไปเหวี่ยงซ้ายเต็งหนึ่งโดดดักด้วยศอกซ้าย เหวี่ยงเหวี่ยงไม่โดนมุดเข้ามา แม่ค้ำไว้ครับ อ้าว แม่ทิ้งทั้งตัวเลยครับ ทิ้งทั้งตัวครับหัวแตกอีกแล้วเลือดออกอีกแล้ว การเช็ดแผล เราไม่ออกบอกยังอยากสู้ต่อ พยักหน้าครับไม่เป็นไรไกลหัวใจครับ สู้กันต่อครับ เตะซ้าย ระวังครับหมัดซ้ายหมัดขวาเอารัดคอตี ต่อไปเอามีเหมือนกันเอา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  ไหลลงไปครับเอาเต็งหนึ่งโอ้ยเตะไม่โดนตันไม่นอง โอ้ยเอาครับ เหมือนต้นไม่นองจะยืนไม่ค่อยอยู่ครับไหลลงไปสองทีแล้ว โอ้ หมดยกสองครับ ดูเต็งหนึ่งยังดูดีกว่าครับ เสียงเชียร์แฟนๆเมียนมาในสนามครับโคนเชียร์ต้นมินอง ยกสุดท้ายแล้วครับ หนึ่งทีบยันไว้เอ้าโดนมาซ้ายมาขวาครับเอาซ้ายเอาแล้วครับ ยกนี้เต็งหนึ่ง โอ้ย โดนต่อยซ้ายครับเต็งหนึ่ง โอ้ยเอาครับ เอาเตะสูงไม่โดนครับ ต้นเพชรอ่องเตะสูงอันตรายอยู่ หนึ่งหลังพิงเชือกเอาไว้โดนมาซ้ายหนึ่งตักแทงเข่าไป โอ้ยมาซ้าย ต้นเพชรอ่องก็ดักซ้ายเหมือนกัน ไอ้หนึ่งเข้ามุมอีกแล้วครับโดนซ้ายมุดหลบรัดคอตีเข่าไป มากลางเวทีครับ หัวแข้งซ้ายโดนจับขาโดนจับขาโดนจับขาต่อยซ้ายต่อยซ้ายโอ้ย มุดออกมาต่อยซ้ายต่อยซ้ายครับต้นเพชรอ่อง ครับต้นเพชรอ่องไล่ซ้าย ครับแลกกัน ซ้ายครับต้นเพชรอ่องหนึ่งบวกซ้ายเหมือนกัน ต้นเพชรอ่องเดินเดินไปเดินบวกซ้าย เต็งหนึ่งถอยเข้ามุมรอดักอย่างเดียว หวาดเสียวเหลือเกินครับ ต้นเพชรอ่องก็ต่อยไม่โดนนะครับ เต็งหนึ่งก็รอดึงหลบแล้วก็รัด ซ้าย ซ้ายบวกซ้ายกัน น่าจะหมดแรงแล้วครับ หมดสิบวินาทียกที่สาม เอาเต็งหนึ่งโดนครับเต็งหนึ่งโดนไปสองหมัด หมดยกครับ
Three round of battle. We turn now to the judges' scorecard. All three judges
เอกฉันท์ครับคะแนน
in favor of your winner by unanimous decision.
เต็งหนึ่งครับ